สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศดินเนอร์บนเรือสำราญ ทานอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ พร้อมกับชมบรรยากาศการแสดงโดรนวิจิตรเจ้าพระยา 2025 จะสวยงามขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ เราเลือกจองบุฟเฟ่ดินเนอร์บนเรือ Meridian Cruise 2 ราคาคนละ 599 บาท โดยจองเป็นช่วง sunset คือเวลา 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง เรือจะมาจอดที่ท่าเรือไอคอนสยามนะคะ ถ้าใครขับรถส่วนตัวมาก็สามารถจอดได้ฟรี 4 ชั่วโมง ซึ่งเรานะคะจะต้องเผื่อเวลามาลงทะเบียนกันก่อนด้วยนะ โดยเขาจะมีจุดรับลงทะเบียนอยู่ที่บริเวณท่าเทียบเรือ1พอลงทะเบียนเสร็จนะคะ ก็ไปยืนเข้าคิวเพื่อรอขึ้นเรือตรงบริเวณท่าเทียบเรือ 2 เราเลือกจองตรงกับทางเพจ Meridian Cruise 2 ตอนจองก็เลยระบุเลือกที่นั่งเป็นโซนหัวเรือ เพื่อที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบที่ไม่มีอะไรมาบดบังให้รำคาญใจ จริงๆ เราเคยนั่งโซนห้องแอร์มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็เลยอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งโซนหัวเรือดูบ้าง ส่วนตัวเราว่าก็มีข้อดีทั้งสองแบบนะคะ โดยถ้ามาช่วงที่อากาศร้อนเนี่ยนั่งโซนห้องแอร์ก็จะสบายกว่า เดินตักอาหารก็ง่ายกว่า แต่ครั้งนี้เรามาช่วงเดือนพฤศจิกายน เลยเลือกที่จะนั่งโซน outdoor นะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก ยิ่งได้นั่งหัวเรือนะคือ feel ดีสุดๆ เห็นวิวทั้งสองฝั่งชัดเจน แต่อาจจะมีบางช่วงนะคะที่มีน้ำกระเซ็นขึ้นมาบ้าง ด้วยความที่เราได้นั่งตรงริมหัวเรือด้วยแหละ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเรา เพราะการได้นั่งหัวเรือในครั้งนี้คือ enjoy มาก บรรยากาศดี ถ่ายรูปก็วิวสวยนะคะ แถมอาหารก็อร่อยด้วย โดยอาหารนะคะจะเป็นเมนูบุฟเฟ่นานาชาติที่มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ทั้งคาวทั้งหวาน จริงๆ เราอยากจะลองให้ครบทุกเมนูนะคะ แต่ว่าเวลานี้มีจำกัดจริงๆนะคะ เพราะว่าเราได้นั่งเรือ 2 ชั่วโมง ไหนจะถ่ายรูปไหนจะชมวิว เดินตักอาหารอีกก็คือรู้สึกว่า 2 ชั่วโมงนี้น้อยไปจริงๆค่ะ และนี่นะคะเขาก็มีอาหารเจสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติด้วยนะคะ อาหารทะเลเขาก็ไม่ไก่กาเลยนะ จะมีกุ้งเผากับหอยแมลงภู่อบเนยกระเทียม คือถ้าไม่ติดว่าถึงรอบต้องตรวจสุขภาพพอดีนะคะ เราคงจะทานกันเยอะกว่านี้แล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าใครเบื่อที่จะฉลองวันเกิดเงียบๆแล้วนะ แนะนำให้จองเรือตรงกับช่วงเดือนเกิด คุณจะมีเพื่อนมาร่วมฉลองวันเกิดบนเรือเต็มเลยค่ะ โดยการจองนี้นะคะ จะต้องแจ้งล่วงหน้ากับเจ้าหน้าที่ตอนที่เราจองเรือนั่นแหละค่ะ เพื่อที่เขาจะได้จัดเตรียมเค้กวันเกิดไว้ให้ พอนั่งเรือออกมาสักพักนะคะ นักดนตรีก็จะเริ่มบรรเลงเพลง Happy Birthday นะคะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ยกเค้กไปตามแต่ละโต๊ะที่แจ้งล่วงหน้าว่ามีเจ้าของวันเกิดในเดือนนี้
วันเกิดเดือนไหนครับ
Happy birthday, happy birthday.
ลมมันแรงถูกเทียนไม่ค่อยติดนะคะลมมันแรง
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากนะครับ
เอาเป่าเทียน
เป็นกิมมิคเล็กๆที่เราเชื่อว่าได้สร้างโมเมนต์ประทับใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ อย่างน้อยก็ครอบครัวเรานี่แหละค่ะ ระหว่างนั่งทานอาหารและเค้กวันเกิดนะคะ เรือก็จะล่องไปตามเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยที่จะผ่านจุดแลนด์มาร์คสำคัญหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระพุทธยอดฟ้า วัดอรุณราชวราราม สะพานพระปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ไปกับเรือที่สะพานพระราม 8 โดยต้องบอกเลยว่าตลอดเส้นทางนี้นะคะ เรานี่ถ่ายรูปกันเพลินมากเลยค่ะ ถึงได้บอกไงคะว่า 2 ชั่วโมงเนี่ยคือน้อยไปจริงๆ ไหนจะทานอาหารไหนจะถ่ายรูปนะคะ รู้สึกว่า 2 ชั่วโมงนี้ผ่านไปเร็วมากจริงๆค่ะ จากนั้นนะคะเรือก็จะผ่านเส้นทางเดิมไปจนถึงเอเชียทีคแล้วกลับมาจอดเทียบท่าที่ไอคอนสยามเวลา 6 โมงครึ่งซึ่งข้อดีของการมารอบ sunset 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งนี้นะคะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยคือเราจะได้สัมผัสบรรยากาศทั้งตอนที่ฟ้าสว่างและฟ้ามืดนับว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะคะที่เราเลือกจองรอบ sunset ค่ะ เมื่อเรือกลับมาจอดเทียบท่าแล้วอย่าลืมนำตั๋วเรือและบัตรจอดรถไปสแตมป์ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อให้เขานั้นคีย์ในระบบเราก็จะได้จอดรถฟรี 4 ชั่วโมงค่ะ โดยช่วงที่เรามานี้นะคะตรงกับวันเสาร์มีงานวิจิตรเจ้าพระยาพอดีโดยปีนี้นะคะจะงดการแสดงพลุแต่ยังคงมีการแสดงโดรน 1,000 ลำซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดแสงแห่งสยามแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจะจัดแสดงบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะทุกคืนวันเสาร์เวลา 20:45 ใช้เวลาแสดงประมาณ 10 นาทีนะคะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเลือกมารับชมบริเวณทางเดินไปวัดกัลยาณมิตรนะคะซึ่งข้างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะมาขายของตอนที่เรามานี้นะคะคือประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนักท่องเที่ยวคือมาจับจองที่นั่งกันเยอะแยะเลยนะคะเราก็เลยเลือกที่จะไปรับชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะบริเวณท่าเรือยอดพิมานต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะไม่แพ้กันค่ะแต่ว่าการันตีได้เลยว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่รับชมโดรนได้สวยงามแน่นอนค่ะถ้าใครมี plan ที่จะมาชมการแสดงโดรนนะคะต้องรีบมากันแล้วนะเพราะว่าเขาจะมีการแสดงโดรน 1,000 ลำทุกคืนวันเสาร์ถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ไม่ต้องห่วง